กลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ครับเป็นประจำทุกวันมาแต่เสีย <laughs> วันนี้มาแต่เสียงนะครับ มาพบกันเป็นประจำทางช่อง AHi Channel ขึ้นลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจะตรงกระโชคหรือจะตรงกระธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นหนึ่งก้อนสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลย จริงๆโอ้โหเมื่อวานจะเต็ม อมรอบเต็มๆนะเมื่อวานโอ้สามหนึ่งห้าเก้านี่เป็นอะไรที่ชื่นใจมากตรงรอบเป๊ะปะเลยนะของเราวิชาเราไม่ใช่ธรรมดาผมถึงบอกว่าท่านเรียนนะท่านเรียนแล้วท่านได้เปรียบท่านเรียนท่านเรียนกับคนอื่นแล้วท่านได้เปรียบแน่นอนนะนี่คือหลักการง่ายๆนะเพราะฉะนั้นใครเรียนก็คือได้เปรียบอะนะใครเรียนก็คือได้เปรียบนะครับเรียนไว้ก่อนได้เปรียบไว้ก่อนนะพอเราเรียนไว้ก่อนก็ได้เปรียบไว้ก่อนพอเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นมันก็เห็นความสำเร็จอย่างเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะไม่รู้มันขึ้นมาอย่างไงหน้าไหนผมจะคลิกอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาหน้านี้มาเดี๋ยวก่อนครับกำลังหาอยู่ครับก็ว่าไปตามนั้นเราจะคลิกอ่าผมจะคลิกหน้านี้ขึ้นมาหน้านี้เลยให้ท่านเห็นหน้านี้เลยนะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับสิงหาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้าว่าจังไหนล่ะอ้าวจัดไปตามนั้นวันนี้ไม่พูดอะไรมากนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้ก็วันวันอังคารนะครับวันอังคารวันอังคาร วันอังคารมีการสัมมนาแต่ว่าวันจันทร์เนี่ยผมว่าถ้าเป็นไปได้คืนวันอาทิตย์อ่ะคืนวันเนี้ยคืนคืนเนาะกลางคืนหน่อยครับนะกลางคืนหน่อยใครอยากจะเข้าไปฟังการสรุปวิเคราะห์รัฐบาลก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดได้ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์คืนนี้นะครับคืนนี้ดึกนิดหน่อยนะอาจจะมาสักสองทุ่มไปแล้วนะครับจะคุยคุยดึกๆนิดหน่อยใครทนอยู่ได้ก็เดี๋ยวเข้าไปฟังกันจะสรุปรัฐบาลออมสินให้แบบชัดๆจัดๆไปเลยนะคืนนี้นะครับใครอยากจะเข้าไปฟังก็ติดตามได้แจ้งความประสงค์ไปครับนะคืนนี้ครับ นะคืนนี้คืนนี้แจ้งความประสงค์ไปเลยแล้วแต่ท่านสะดวกรับได้ประมาณสี่สิบหกท่านนะครับสี่สิบหกท่านก็แจ้งไปตามนั้นจะเหลือแค่ยี่สิบสี่ท่านเท่านั้นเองนะสมาชิกเขามีอยู่แล้วครับก็ว่าไปตามนั้นอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยแล้วกันนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แอดไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนไปได้ที่ธนาคารออมสินศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ หก พุทธิพงศ์อินทรานะครับวานไปตามนั้นจัดมาตามนี้อ้าวอันนี้ผมก็เอารอบนี้มาดูเลยกันแล้วกันนะจริงๆก็เมื่อวานนี้เอาให้ดูโหเยอะนะเมื่อวานนี้ดูทุกรอบมาทุกรอบจริงนะเต็มรอบเป๊ะเลยนะโดยเฉพาะ สิบเจ็ดนาฬิกานี่โอ้สิบอ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่แบบโอ้โหเป็นอะไรที่สนั่นเมืองมากนะวันนี้ก็ตามนี้นะอันนี้สิบหกไอ้นี่อ่าหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จับไปตั้งไม่ได้เจอสองกับสี่ถ้าท่านยึดอยู่ที่สองกับสี่ก็ได้สองอะไรก็สองสองก็ได้ถ้าแค่ไม่มีคิดอะไรไม่ออกก็สองสองสี่เก้าแล้วก็ว่าเพื่อนะเลขเก้าเป็นเลขประจำใจแล้วก็ใส่ไปสองสองสี่เก้าหรือถ้าตามระบบก็ไม่มีอะไรครับถ้าวันนี้หนึ่งเจ็ดหกสองหกสี่หกสามเอ้า ถ้าหกไม่มาก็หนึ่งเจ็ดตัวเดียวเออหนึ่งเจ็ดตัวเดียวสองหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดไปเลยครับอ่าสองหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดนะถ้าเจ็ดไม่มาถ้าหนึ่งเจ็ดไม่มาก็มีหกอะครับหกอ่ะท่านเอาไปทำอะไรก็ได้แต่วางนี่ผมวางหกสอง หกสี่ หกสามไงอันนี้อันนี้อันนี้ตามอันนี้คือตามระบบเลยนะตามระบบเลยวิเคราะห์เจาะจัดตลบสายวันยาวไว้ตามนี้นะสายวันยาวตามนี้แต่ว่าตามรอบนี้ผมจัดหกสอง หกสี่ หกสามมาหรือเปล่ามาดูหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไปรอบไหนครับเนี่ย วันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะน้อยรอบหน่อยเพราะว่ามีภารกิจก็เลยทำได้น้อยรอบครับท่านเรียนนะท่านทำได้แบบนี้เลยแบบเมื่อวานนะครับทุกรอบนะสามสิบแปดรอบนี่ท่านทำได้แน่นอนแบบนี้เลยรวมกับหุ้นอีกนะรวมกับหุ้นอีกประมาณสิบอ่าสิบหกหุ้นนะสิบหกหุ้นนะรวมกับหุ้นอีกสิบหกหุ้นสามสิบแปดรอบรวมกับหุ้นอีกสิบหกหุ้นนี่ถ้าทำได้แน่นอนแบบนี้เลยอันนี้ทุ่มอันนี้เที่ยงครึ่งนะท่านทันแน่นอนเที่ยงครึ่งผมว่าท่านทันนะเราเจอหนึ่งกับสามครับหนึ่งกับสามเที่ยงครึ่งนะครับหนึ่งกับสามท่านจัดอะไรครับเนี่ยมันเจอหนึ่งครับท่านจัดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี้ก็ได้ไปยิงกับ ดี เอ็ม วาย ไง ดี เอ็ม วาย วันนี้หกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์ อาร์ เก็หกกับเจ็ดก็เจอหกครับหกมาท่านหกอะไรก็ได้หกสามหกหนึ่งนี้ก็ได้นะถ้าหกไม่มาก็หนึ่งเจ็ดในนี้ อาร์ แอล ดี เราเจอสามหกสี่ แอล ดี นี่สำคัญมากนะเจอสามหกสี่ก็เจอเจอสามหกสี่ก็เจอหกก็มีหกสามเต็มเต็มเลยครับประมาณนั้นเจ็ด เจ็ดหกสาม แปดหกสามก็จัดไปตามนี้ ดี เจ อาร์ คือเจ็ดตัวเดียวไงก็เจ็ดหกสามหรือหนึ่งเจ็ดก็ได้เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลยถ้าหนึ่งเจ็ดปุ๊บก็ต้องมีอะไรสามหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดเหมือนกันได้สามตัวแน่นอนอันนี้เที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากเที่ยงครึ่งไปผมไปทำไว้ที่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะวันนี้ทำน้อยรอบเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านเรียนรู้มากกว่าอันนี้ก็คือ สิบห้านาทีอ่า สิบห้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะเราเจออะไรหกกับสี่ หกกับสี่ก็เจอหกมีอะไรหกห้า หกสี่ หกแปดจัดไปตามนี้ก็ได้หกเจ็ดก็ได้นะเพราะว่าหกเจ็ดแต่ว่าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่งเลยครับเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่งเลย แอล ดี เราเจอเจ็ดห้าแปดไงถ้าเจ็ดห้าแปดมาถ้าเจ็ดไม่มาก็มีห้ากับแปด ห้ากับแปดก็ไม่มีอะไรก็มีหกห้าหกแปดแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยครับตามนี้เลยนะว่าไปตามนี้จะมาตามรอบหรือเปล่าแต่เราหกกับสี่ตัวยืนนะครับหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์หกกับสี่ตัวยืนอ่า ไอได้ก็คือหกกับเจ็ด ดี เอ็ม วาย ก็เจ็ดกับแปดก็เจอเจ็ดนะตรงนี้ก็เจเจ็ดเน้นเน้นถ้าเกิดว่าหนึ่งเจ็ดไม่มาก็หกเจ็ดกันไว้นิดหนึ่งนะครับหกเจ็ดกันไว้นิดหนึ่งเพราะเราเจอเจ็ดเยอะไงเจอเจ็ดเยอะนะหรือสองเจ็ดหนึ่งนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับจำไว้อันนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะถ้าตรงนั้นไม่มาก็มานี่แน่นอนหกกับสี่เนี่ยมาตรงนี้แน่นอนชัดเจนมากรอบโค้งสุดท้ายของเขาครับหกกับเจ็ดมาตรงนี้แน่นอนก็หกนะเจอ แอล ดี ก็เจอสองหกห้าก็เจอหกครับก็หกห้าหกเจ็ดนี้ก็ได้หรือท่านจะหกอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะถ้าหกไม่มาก็หนึ่งเจ็ดตามเดิมนะครับว่านไปตามนี้นะอ้าวจัดมาตามนี้ว่าไปตามนั้นจัดมาตามนี้อันนี้รอบสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผมไม่พูดมากนะตามนี้เจอสี่กับสองครับแล้วก็ แอล ดี เราเจอสาม สอง สี่ก็เจอสองกับสี่ก็ไม่มีอะไรสี่ หก สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้หรือท่านจะไปยิงกับยามิไทม์นี้ก็ได้อ่าก็สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สามก็เจออยู่ที่สองก็เน้นสองก็ได้ก็สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สามครับก็จัดไปตามนี้อันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปดู สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไว้นิดนึงนะครับ อ่าไว้นิดหนึ่งไว้นิดหนึ่งก็ตัวนี้ก็สองก็หกเราเจอสองก็หกสองหกสองอ่าสองแปดสองเจ็ดหกแปดหกเจ็ดก็ได้เจอหกอยู่แล้ว แอล ดี เราเจอห้าหกสองก็เจอหกกับสองก็ไปยืนได้อยู่แล้วหกกับสองนะถ้าหกไม่มาก็หนึ่งเจ็ดหกมาก็หกสองหกสี่หกสามจัดไปแล้วก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะ <laughs> แต่ท่านสะดวกนะครับเอาเดี๋ยวตัวเบรกมาแล้วตัวเบรกรายการตัวเบรกรายการนะตัวเบรกรายการนะจัดไปตามนี้นะครับอันนี้รอบจบไปแล้วก็อันนี้ไปที่เมื่อกี้มันสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุ่มครึ่ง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 แล้วก็เจอเจ็ดกับสี่นะเจอก็อ่าทุ่มครึ่งเนี่ยเจอเออเจอสองก็หกครับสองก็หกถ้าไม่มาตรงนี้ก็มาตรงนี้นะสองก็หกแต่ว่าจะมาข้างล่างนะอ่าสองก็หกสองก็หกสองก็หกครับอ่าสองเจ็ดสองแปดนะหกเจ็ดหกแปดก็จัดไปตามนี้ได้เลยนะครับว่าไปตามนี้ได้เลยนะอ้าวตัวเบรกรายการมาแล้วตัวเบรกรายการมาแล้วอ้าวทุ่มครึ่งครับไปสองทุ่มครึ่ง <laughs> เจอกับสามเจอกับสามก็เจอหกกับสามก็เจอหกเจอหกเน้นๆเลยครับหกเจ็ดหกแปดก็ได้นะครับเจอหกเน้นๆหกอะไรก็ได้นะถ้าหกไม่มากันหนึ่งเจ็ดนะจัดไปตามนี้แต่ว่าตัวยืนหกกับสามไงหกกับหนึ่งทำมาเราได้ตังค์ใช่ไหมหกกับเจ็ด อาร์ เอส ดี เอ็ม วาย ก็คือเจ็ดกับแปด ดี เจ อาร์ ก็เจ็ดกับแปดเจอกันครับถ้าหกแปดหกเจ็ดนี้ก็ได้นะสามเจ็ดสามแปดนี้ก็ได้นะครับอันนี้สองทุ่มครึ่งแล้วก็ไปปิดจ็อบที่สาห้าทุ่มครึ่งครับปิดจ็อบที่ห้าทุ่มครึ่งเลยไปปิดจ็อบที่ห้าทุ่มครึ่งเลยตามนี้เราเจอเจ็ดกับสี่นะเจ็ดกับสี่ก็เจอ แอล ดี เราเจอหกกับเจ็ดครับเจอหกกับเจ็ดก็เจอเจ็ดครับก็เจอเจ็ดก็เจอหกด้วยเหมือนกันก็เจอเจ็ดครับรอบนี้เจอเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหกนี้ก็ได้นะครับหรือเจอหกเหมือนกันก็หกสอง หกสี่ หกสามจัดไปตามนี้เจอเจ็ดก็หนึ่งเจ็ดได้เหมือนกันนะครับเอาตัวนี้มายิงก็หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดนะจัดไปตามนั้นได้เลยหกหนึ่งเจ็ดด้วยนะก็จัดไปตามนี้ได้อันนี้ปิดจ็อบพอดีเลยห้าทุ่มครึ่งพอดีปิดจ็อบอ่าใบ ใบนี้ครับใบนี้ใบใบนี้เผื่อผมไม่ได้ส่งให้ท่านนะถ้าก็แคปไปดูนะครับใบนี้แคปไปได้เลยนะครับใบนี้แคปไปได้เลยแคปไปได้เลยครับอันนี้เหมือนกันใบเขียวใบเขียวใบเขียวเดี๋ยวผมขยับนิดหนึ่งท่านจะได้เต็มอ่าเต็มใบนะครับขยับนิดหนึ่งนะท่านจะได้แคปไปแบบเต็มใบนะครับขยับไปส่วนคืนวันอาทิตย์คืนนี้แหละท่านใดที่อยากจะเข้าไปฟังก็ติดตามได้นะทาง ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู อ่าก็สามารถติดต่อไปได้ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดท่านแจ้งไปแล้วผมจะส่งรายละเอียดถ้าคืนนี้นะครับก็อาจจะดึกนิดหน่อยสองทุ่มกว่านิดๆนะครับวิเคราะห์รัฐบาลแล้วก็ออมสินให้ท่านแบบชัดเจนจัดไปเลยนะครับเอาวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสทำอะไรก็ให้มีความรู้สึกดีงามยิ้มเอาไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ <laughs> ตัวเบรกรายการ ตัวเบรกรายการนะครับอ้าวขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกโชคดีครับ